สวัสดีครับพี่น้องนี่มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง สูบปลา สูบปลาใส่เทิงเครื่อง ปกแรงเครื่องใส่เทิงใดอีใส่ไฟฟ้าครับ สูบไปพุ่น ตั้งเครื่อง4 โมงแลง ครับ ตั้งเครื่อง4 โมงแลงนี่ เครื่อง6แรงเครื่องนี่ครับ ตอนนี้6 โมงเช้าครับ บ่ได้รับเลยพี่น้อง ติดอยู่ตลอด มาลุ้นกันว่า4 โมงเช้า จะบกบ่นี่ครับ เริ่มขวานลงนะครับนี่ เริ่มขวานลงแล้วก็น่าจะบ่โดนเนาะครับ ตั้งเครื่อง4 โมงแลง4 โมงเช้า ของมือใหม่นี่จะบกบ่ครับ มาลุ้นกันสูบปลาครับ แต่จะมา ถ่ายพี่น้องเบิ่งว่าจิมีปลาบ่ครับผม มาลุ้นกันครับ บรรยากาศตอนกำลังใกล้จะบกครับ มอง ปลาลูกหน่อยเย็นหลายนั่นปลาคอ ปลาคอ ลงไปแล้ว ครับ สูบอยู่นี่ตั้งแต่5 โมงแลงไป4 โมงแลงครับ ไดอีนี่ ติด5 โมงแลง ตอนนี้ก็เที่ยงของมือใหม่แล้วครับ กำลังบก เกือบ20 ชั่วโมงแล้วครับสูบอยู่นี่ครับ เห็นปลาคอตัวหนึ่งนะครับอยู่หัน ปลาคอตัวใหญ่เติบ ฝากติดตามกันครับว่าจะได้ หลายบ่ครับ แต่ว่าแน่ๆปลาลูกอีเอ็นนี่จะจับได้บ่ครับผม ปลาคอ เงี้ยงหน่อยๆแห้งเสียบดีแล้ว
นี่ไปไก่เด้อ ครับ
นี่ปลาคออยู่
กดลงควง เจ้าไปอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวเอาไปขังไปบ้าน
แม่น
หาเยือน
เอาไปค้างไว้บ่ค้างไว้ตาย
เอาถังใหญ่มาบ่ได้เนาะ
ตัวใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย
มันคือสิติดอ้ายติดอยู่บ่รถ
บ่ติด
ยานมัน มีเพียงบอนมาหอดอยู่ <laughs> คอยเอา มูลขาส่งเดี๋ยวส่งขายาว ปลาดุกเต็มถัง
โอ้ยงานอยู่บักหลาย
เก็บอีกบ่ทันแล้วอยู่
อันนี้คือเสี่ยวหนึ่งนะคะ
หลายกว่านี้ว่าซั่น
หลายกว่านี้
โอ้ยงานอยู่บักหลาย
พี่ปลาซิว พู
ปลาซิว
กุ้งก็มี
เต็มถังน้อย
ปลาคอใหญ่
ใส่
แข่ง
ใส่กุ้ง กุ้งได้ซ้ำนั่นบ่
กุ้ง
คือจังเอาขึ้นมาบักหลายหนึ่ง
เอา
กินไปนำ
เอาอันนั้นมาเบิ่งแหน่
เอาว่าไปก็บ่กินกุ้งเลย
ตัวใหญ่ๆ มาโชว์สิ 10 โลพุ้นเด้นี่ ปลาค่อใหญ่อยู่ในนี่
คือสิเห็น
ตัวใหญ่ๆ เลย
เฮ้ย หัวมันเห็นบ่
เออ งามเอ้ย
กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน
ใส่ ใส่
เออ เห็นบ่ เห็นบ่ อู้
ชอบมาก
มาล้างมัน มางานนี่กัด เอ้ย
ตายแล้ว
มีเบิดละบัด
พู้น 10 โลอยู่ในถังนี่ ไปแล้ว เข้าป่า เข้าป่า
เอาให้เบิดเด้อบาดนี่
ไปเถอะ
ทั้งพี้ก็พอทั้งพี้บาดนี่
ตาย
ตอนนั้นมันตายออกข้างนอก
ตายบ่
อ้าปากก็บ่
ล้างบ่ดีติ เอาซ้ำนี่ละ บักหลาย
มันเป็นน้ำมันอันนั้นติ
ล้างเหงือบเงินอยู่นี่
เออ เออ เออ
คือจังออกไปบักหลายอยู่ใช่เนี่ย พี่ อู้ เอาขวดมา เอาขวดมาแทกเบิ่ง คืออ้วนคักแท้
ปลาอ้วนเนาะ งาม
เอ้ย
โอ้ ใหญ่ ใหญ่กว่าขวด หยุดคุ้มกันแต่
งาม
พุ่น พุ่น ท้อง
ท้องเต็ม ใหญ่กว่าขวด
เออ ผู้เดียว ผู้เดียวไป
ซ้ำนี่ละ
<laughs>